อาจจะมีไอเดีย
ครับ
อาจจะมีวิธีคิดอาจจะมีเทคโนโลยี
ครับ
มีผลิตภัณฑ์มาเรียบร้อยคิดมาเยอะแต่พอเอานี่มาประกอบร่างเป็นตัวบริษัทเป็นธุรกิจจริงๆมันไม่ง่ายเลย
ฝันว่า ออกมาปุ๊บจะได้สามแสนห้าแสนดูจากตัวเลขที่คุณเคยทำในบริษัทเดิม
ครับ
ชีวิตจริงมันมันมันโหดร้ายกว่าที่คุณคิดเยอะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คุยนอกกรอบครับใน News Indie ครับผมอยู่กับดรนันท์อัครนันท์อยู่ตรงนี้ครับสวัสดีครับดรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับต้องขอความเห็นแล้วว่าตอนนี้สังคมไทยเองเนี่ยพูดถึงเรื่องสตาร์ทอัพค่อนข้างเยอะท่านผู้ชมเองก็รู้จักคำว่าสตาร์ทอัพแต่คำถามมันเกิดขึ้นครับทำธุรกิจสตาร์ทอัพคือธุรกิจที่เริ่มต้นใหม่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทำแล้วบริษัทมันทำได้จริงๆหรือเปล่าสตาร์ทแล้วมัน up จริงๆหรือเปล่าวันนี้ขอฟังมุมมองจากดรนันท์ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจเป็นคนทำบริษัทมาหลายๆบริษัทเป็นคนเริ่มต้นธุรกิจมาแล้วมองเรื่องสตาร์ทอัพยังไงครับดรนันท์
โอ้ ต้องเรียนตรงๆเลยนะครับ
ครับ
การทำสตาร์ทอัพเนี่ย ฟังดูเหมือนง่าย
ครับ
ดูว่าเอ้ยใครก็สตาร์ทอัพใครก็สตาร์ทอัพ
อืม
นะครับแน่นอนครับในช่วงหนึ่งปีแรกเนี่ย ทุกคนจะมีความ ฝันอันสวยงาม
อืม ครับ
คิดว่าสตาร์ทอัพเนี่ย ทำแล้วต้อง เจริญ
ครับ
รุ่งเรือง
อืม
ก้าวหน้าเป็นเศรษฐี อายุน้อยร้อยล้าน
แรงปราแรงปรารถนาเยอะกำลังใจเยอะพันล้านคิดกันเลยแบบต้องไปแบบนั้นครับ
พันล้าน ครับ อยู่ในหัวเลยทุกคนสตาร์ทอัพหนึ่ง
อืม
รวย
ครับ
ดังมีชื่อเสียงแน่นอน
อืม
ในหนึ่งปีแรกช่วงหนึ่งปีแรกเนี่ย
ครับ
เป็นช่วงสนุกสนานเฮฮาในการทำสตาร์ทอัพเพราะว่า ชีวิตจริงมันยังไม่เริ่มต้นขึ้น
อืม
นะครับ ชีวิตจริงจะเริ่มต้นขึ้นช่วงปีที่สอง
ครับ ดรนันท์กำลังจะบอกว่าในช่วงปีแรกเนี่ยมันอยู่บนความฝัน
ทำไม ความฝันทั้งนั้นล้วนๆมี
อืม
product เริ่มขาย
ครับ
คิดว่ามันจะต้องติดตลาด
อืม
อาจจะติดตลาดช่วงแรกเบื้องต้น
อืม
ทำไมครับ เรา มีเพื่อนในสังคม
อืม
ในวงการธุรกิจเยอะแยะ
ครับ
ถ้ารู้ว่าเพื่อนทำอะไรส่วนใหญ่
อืม
ยินดี
ครับ
สนับสนุน
ครับ
ช่วยเหลือนะครับ
อืม
ช่วงนั้นคือลูกค้าเป็นลูกค้าก็เรียกว่า ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าแท้จริง
อืม
เป็นลูกค้า ตามกระแส
ผู้ ผู้มีอุปการะคุณเพื่อนฝูงช่วยเหลือกันไปรอบข้างครับ
สนับสนุนเพื่อนๆ ถูกต้องครับ ถูกถูกครับนี่คือหลักการอันแรกเลยที่ว่าทำให้คนที่ทำสตาร์ทอัพใหม่ๆเนี่ยประมาทนิดนึงเดือนแรกสองเดือนแรกสามเดือนแรกยอดขายดีเชียว
อืม ครับ อืม
เพราะว่าเฮ้ยเพื่อนรู้ไอ้นี่เปิดไอ้นี่ดีกว่า
อ่าช่วยกัน
ช่วยกัน
ครับ
เราต้องช่วยกัน
อืม
แต่แล้ว เราจะช่วยกันได้ทั้งปีหนึ่งปีสองปีสามปี
อืม
ไหวไหมครับ
ครับ อืม
อืมแต่ตรงนี้น่าคิด
ครับท่านผู้ชมเห็นอย่างดรนันบอกไหมฮะว่าจุดเริ่มต้นที่ดรนันพยายามจะชี้ให้เห็นคือมันเริ่มจากจากจุดไม่จริงของการตลาด
ครับ
ผมใช้คำนี้
ใช่ครับ
มันไม่ใช่จุดจุดจริงๆของการตลาดมันยังไม่ใช่ลูกค้าจริงๆ
ไม่ใช่ลูกค้า
ไม่ใช่ customer จริงๆ
ไม่ใช่
เป็นเรื่องของการช่วยเหลือของเพื่อนฝูง
ครับ
อืม
เพื่อนฝูงยังไม่เท่าไหร่นะฮะ
ครับ
ที่หนักไปกว่านั้น ครอบครัว
อืม
ญาติ
ครับ
ญาติของญาติเพื่อนของเพื่อน
อืม อืม
เอ้ยน้องเรา
ครับพี่เรา
เปิดธุรกิจพี่เรา
น้องเราพี่เราเพื่อนเราเปิด
ลูกเรา
อืม
หลานเรา
อืม
อ่ะ หนึ่งครอบครัวนะฮะคูณไปเลยฮะ อย่างน้อยก็ห้าสิบ
อืมหมายถึงว่าจะมี connection ต่อเนื่องบนบนห้าสิบคน
ห้าสิบคนต่อหนึ่งครอบครัวเราคิดง่ายๆอย่าง
ครับ อืม
พี่เหม่งเนี่ยฮะ
ครับ
คิดว่ามีเพื่อนกี่คน
โอ้เพื่อนผมเยอะฮะ
ห้าร้อย
ผมมากกว่านั้นฮะเป็นพันอ่ะสมมติพันหนึ่ง
พัน อ่ะเป็นพัน
อืม
คนหนึ่งคนมีเพื่อนพันคน
ครับ
ครอบครัวหนึ่งมีห้าคน
อืม
หกคน
อืม
หกพันคน
หกพันคน
พอไหมฮะปีแรก
พอ
พอสำหรับที่อยู่ได้ในปีแรก
ครับ
นะครับถ้า product เราดีจริง
อืม
นะครับทุกอย่างดี
ครับ อืม
แน่นอนคงคน หกพัน คนเนี่ยจะกลับมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ตามหลักการตลาดทั่วไป
ครับ
ก็หกร้อย
อืม
ถึง พัน คนโดยเฉลี่ยก็สามารถจะยืนยาวต่อไปได้
ครับ
แต่ถ้า product เราใช้วูบวาบ ชั่วครั้งชั่วคราว
อืม
แล้วไม่ดีอย่างที่เราคิด
อืม
ไม่ตอบโจทย์อย่างที่เราต้องการ
ครับ
คนก็จะเริ่มหายไปหายไปหายไปจะสังเกตว่าปีต่อไปเนี่ยเป็นชีวิตจริง
อืม
นะครับซึ่งชีวิตจริงเนี่ยส่วนใหญ่จะโหดร้ายนักนะครับ
อืม
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
ครับทำไมฮะ
เราต้องกลับมาวันที่เราเริ่มเปิดบริษัท คุณศึกษาอะไรไปบ้าง
อืม
การเปิดบริษัทหนึ่งบริษัท หนึ่งบริษัทนะครับ
ครับ
วันแรกใช้เงินเท่าไหร่ ถ้าใครไม่เคยเปิดบริษัทตอบได้ไหมฮะ
ตอบไม่ได้
พอจะไหวไหมฮะ
ก็
คร่าวๆ
คร่าวๆน่าจะประมาณนี้น่าจะมีประมาณนั้นที่คร่าวๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอเอาเข้าจริงๆอืม
มันไม่พอหรอกครับ วันแรกที่เราเปิดบริษัทเนี่ย ไม่มีอะไรเลยก็ต้องมีโต๊ะเก้าอี้
อืม
มีป้ายสำนักงาน
ครับ
กี่บาทแล้วครับลองคิดเล่นๆเริ่ม
เสียตังค์อันนี้เสียตังค์เนี่ย ครับ
วันแรกนะครับ คิดจะเปิดบริษัทป้าย ป้ายบริษัทโต๊ะเก้าอี้หนึ่งชุดสองชุดก็ต้องมี
อืม อืมคอมพิวเตอร์ต้องมา
คอมพิวเตอร์ต้องมาแน่นอนไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำไม่ได้แน่นอน
ครับอืม ครับ ติดแอร์อีก
แอ
อืม
ขนาดอาคารเล็กๆสองโต๊ะทำงาน
ครับ อืม
ค่าเช่าคิดให้ออกมีอะไรบ้างนี่คือชีวิตจริงของการเปิดนะไม่อยู่เปิดก็เปิดเลย
ครับ อืม
ค่าทำบัญชี
อืม
บางคนเปิดมาเนี่ยไม่เคยส่งงบเพราะไม่รู้ว่าต้องส่ง
ครับ ครับ
ทั้งรายเดือน
อืม
ทั้งงบตรวจสอบงบประจำปีบัญชีประจำปีสิ้นปีต้องชำระ บัญชี
อืม
ส่งงบให้กรมสรรพากร
ครับ
ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้
ซึ่งถ้าไม่ส่งไม่ทำเนี่ยผลตามมานี้แบบมหาศาล
ทั้งทั้งคดีอาญา
อืม
ทั้งเบี้ยปรับเงินเพิ่มสารพัดที่ต้องเจอ
ใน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 ปีแรกๆก็ต้องทำเลยใช่ไหมครับ
ตั้งแต่เดือนแรกต้องทำเลยครับ ต้องทำส่งไปถึงแม้จะไม่มีรายได้สักบาทเดียวนะครับ
อืม ครับ
ก็ต้องส่งงบ
อืม
ส่งยื่นไปที่อ่าเขาเรียกว่าสรรพากรพื้นที่นะครับอยู่เขตไหนยื่นที่เขตนั้น
ครับ อืม
ยื่นงบเปล่าไปก่อน
อืม
ถ้าไม่ยื่น
เดี๋ยวสรรพากรจะมาเยี่ยม
เดี๋ยวก็จะมีปัญหา
ครับ
ต่อให้ศูนย์บาทก็ต้องยื่น
อืม
นะครับเนี่ยสิ่งเนี้ย ในมหาวิทยาลัยไม่ได้สอน
ครับ
แล้วก็ถ้าจบออกมาทำงานบริษัท ไม่มีทางรู้
อืม
ทำงานเป็นพนักงานบัญชีในบริษัท อาจจะรู้ก็ต้องเกี่ยวข้องแต่ถ้าเป็นฝ่ายอื่นวิศวกร
ครับ
ฝ่ายขาย
ครับ
นะครับฝ่ายธุรการฝ่ายบุคคลออกมาเปิดบริษัท
อืม
ส่วนใหญ่จะลืมเพราะว่าไม่ได้ศึกษาไว้การทำงานในบริษัทใหญ่
อืม
จะมีฝ่ายเดียวแผนกเดียวที่คุณรับผิดชอบ
อืม
คุณรู้เท่านี้แหละ
ทำเฉพาะส่วนที่คุณรับผิดชอบ
เฉพาะส่วนที่คุณรับผิดชอบ
อืม
ส่วนอื่นไม่รู้เลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีความรู้แต่
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ออกมาเปิดบริษัท ทราบไหมครับฝ่ายไหน
ครับฝ่าย
Marketing
Marketing
ฝ่ายขายเพราะอยู่กับลูกค้าเจอทุกวัน
อืม เห็นละเห็นเห็นตลาด
เห็นตลาด
ก็บอกว่าพอเห็นตลาดก็คิดว่าเดี๋ยวออกมาทำมีตลาดมีลูกค้าในมือเดินได้
ครับ ครับ เดินได้แน่นอนมั่นใจสูง
จริงไหม จริงไหม
บางทีเขาไม่ได้ซื้อ
ทำไมฮะดรนันท์ในเมื่อในเมื่อเราก็เห็นแล้วว่าเราก็ถูกสอน
ครับ
ว่าก่อนจะทำธุรกิจมองเห็นลูกค้าอย่างเราเห็นเมื่อเราเห็นลูกค้าเราเป็น marketing มาก่อนเรามีลูกค้าในมือรู้จักคนเพราะฉะนั้นธุรกิจก็น่าจะเดินได้ที่เหลือให้คนอื่นทำสิเราก็ทำลูกค้าอย่างเดียว
เรื่องจริงทุกคนคิดอย่างที่พี่พูดทุกคน
ครับ
เฮ้ยเป็นเจ้าของบริษัทแล้วง่ายๆให้ลูกน้องมันทำ
อืม อ่า
เราก็ไปตีกอล์ฟเราไปหาลูกค้า
อืม
เราไปทำนู่นทำนี่
ครับ
เป็นความฝัน โดนต้มตั้งแต่วันแรกที่ได้คุยเรื่องการเปิดธุรกิจกัน
อืม อืม
เอ้ยนี่เจ้าของเป็น เอ็ม ดี แล้วไม่ต้องมานั่งเฝ้าออฟฟิศวะ
ครับ
เป็น เอ็ม ดี ทำไมไม่ไปตีกอล์ฟวะ
อืม
นี่ลูกน้องก็มีใช้มันทำสิ
อืม
มันจะจ้างไว้ทำไม
ไม่ได้แหละครับก็ลูกน้องก็จ้างคนที่เก่งมาเชี่ยวชาญมามารับมือจากเราไปทำไปฝ่ายบัญชีก็เอาเก่งๆบัญชีมา
ครับ อืม
ฝ่ายบริหารก็ฝ่ายบริหารมาฝ่ายการเงินก็เอาการเงินเก่งๆมาการตลาดมีเรียบร้อย เราหน้าที่เราก็คือบริหารจัดการภาพรวม
นี่แหละครับคือความฝันของผู้ทำธุรกิจใหม่ๆ
อืม
คิดว่าทุกคนที่เราจ้างมาเนี่ยเก่ง
ครับ อืม
ตอบได้ไหมฮะนั่งคุยกัน
ครับ
เงินเดือนเท่าไหร่เก่ง
โอ้โหมหาศาลเลย แบบที่แก้ปัญหาได้จริงๆเก่งเห็นภาพทะลุเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันไม่มีต่ำกว่าหลักแสน
หลักแสน
อืมหลักอาจจะหลายๆแสนด้วยซ้ำ
คิดว่าเก่งไหมล่ะฮะ
อืมไม่พอนะครับหลักแสน
ผมว่าพอไม่พอมันขึ้นอยู่กับธุรกิจที่เราทำก่อนอันแรก
อืมครับ
นะครับมูลค่าเท่าไหร่
อืม
ธุรกิจหนึ่งล้าน
ครับ
ต่อเดือนปีละสิบสองล้าน
ครับ
คิดว่าจ้าง เอ็ม ดี หลักแสนได้ไหมครับ
ไม่ได้
อืม
อืม
เท่าไหร่นี้บ้างหลักแสนได้ถ้าเราเปิดสตาร์ทอัพใหม่ๆ
โอ้ต้องธุรกิจต้องเป็นหลักสิบล้านขึ้นมาหน่อย
ครับต่อเดือนนะฮะไม่ได้ต่อปีเพราะว่าคุณไม่ได้จ้างคนหนึ่งแสนบาทแล้วทำได้ทุกอย่าง
ต่อเดือนครับอืม ครับ
อ่ะ ซี อี โอ เงินเดือนหนึ่งแสน
อืม
ต้องมีอะไรตามมาด้วยฮะ
ก็ต้องมีเลขา
หนึ่งเลขา
ครับ
มีอะไรอีกฮะ
อ่า ซี อี โอ มีเลขาก็ต้องมีผู้ช่วย
มีผู้ช่วย
อ่า
ซี อี โอ บริษัทใหญ่มีอะไรครับคนขับรถมีรถ
คนขับรถอืม
ดังนั้นธุรกิจคุณถ้าหนึ่งล้านบาท
อืม
จ้างได้ไหมฮะหนึ่งแสน
ไม่ได้
ไม่มีทาง
อืม
ไม่ได้มีคนเดียวเนี่ยฮะซี
ครับ
อี โอมันมาเป็นพวง
อ้าวสมมุติผมเป็น ซี อี โอ เองเนี่ยอ่ะผมนั่งบริหารจัดการเอง
อ่าครับ ครับ
ผมจัดตามแบบสตาร์ทอัพเลยผมเป็นประธานบริษัทเป็น ซี อี โอ บริหารจัดการ
ครับ
แล้วไปจ้างแต่ละส่วนมา
ครับ
หรือใช้ outsource ได้ไหม
ใช้ได้ทุกอย่าง
อืม
แต่ทุกอย่างก็เป็นเงิน
อืม
ข้อดีข้อเสียการใช้ outsource
ครับ
คุณสั่งวันนี้
อืม
มีคิวครับ
อืม
ขอพรุ่งนี้ผมไม่ได้รับจ้างพี่บริษัทเดียวนะครับผมมียี่สิบสามสิบบริษัท
ครับ อืม
พี่สั่งวันนี้พี่ต้องรออีกรอบ
ต้องรออีกครับ
คิวเขามี
อืม
ลูกค้าอาจจะบริหารจัดการไม่เหมือนกันลูกค้ารายใหญ่บริการดีแน่นอน
ครับ ครับอืม
เราเป็นรายที่เท่าไหร่
อืม
แล้วยิ่งจ้าง outsource แสดงว่า งบประมาณเราน้อย
ครับ
ต่อคิวสิครับ
อืม
สั่งผมวันนี้ให้ทำถ้าผมเป็นทนายร่างสัญญานี้ให้หน่อย
ครับ
มาสั่งผมวันนี้คิดว่าจะเสร็จแล้วครับวันนี้
ไม่เสร็จขออีกสักเจ็ดวัน
เจ็ดวันครับ
เจ็ดวันบนเจ็ดวันต้องรอ
ครับ ครับ
ธุรกิจเดินต่อไม่ได้
ครับรอไม่ได้ไหมฮะลูกค้าบอกพรุ่งนี้จะเซ็นแล้ววันนี้ทนายยังดูสัญญาไม่เสร็จเลย
ก็ถ้างั้นก็ต้องวนกลับมาถ้าไปจ้างเอาซอร์สอะไรก็ต้องจ้างเองก็เป็นต้นทุนอีก
ก็ต้นทุนอีก
อืม
สัญญาบริษัทหนึ่งสัญญาเนี่ยเราไม่เซ็นทุกวันหรอกครับ
ครับ อืม
โอ้ถ้าเซ็นทุกวันจ้างได้เลย
ครับ
เดือนนึงสักครั้งหนึ่ง
อืม
สามเดือนครั้งหนึ่งห้าเดือนครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
แน่นอนต้องเอาซอร์ส
อืม
แต่มันก็ไม่ทันท่วงทีกับลูกค้า
ครับ
ลูกค้าอ๋อตัวไหนราคารอเจ็ดวันได้ไหมฮะ
อืม
ถามเดี๋ยวนี้อยากได้เดี๋ยวนี้
ครับ
ไม่ใช่ว่าถามเดี๋ยวนี้อีกชั่วโมงส่งไม่มี
ครับเพราะว่าจริงๆเขาก็พูดกันว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจต้องเร็ว
ครับ
ปลาเร็วกินทุกอย่างเพราะฉะนั้นจะไปรอไม่ได้ทันทีที่คุณรอ
ครับ
คู่แข่งคุณเขาไม่รอเขาไปแล้ว
เขาเสียบแล้วครับ ครับคนที่สั่งซื้อ
อืม
เขาเขามีอะไรไหมฮะทราบไหมฮะความต้องการที่ได้ของ
อืม
คุณสั่งของ Lazada
ครับ
สั่งของตามเว็บไซต์
อืม
สั่งวันนี้อยากได้เมื่อไหร่ฮะ
อยากได้วันนี้
อยากได้เลย
ใครได้เร็วที่สุดเอาเจ้านั้น
ใช่ครับ
อืม
นั่นก็ชัดว่าทำไมถึงไปไม่รอดดังนั้นเบื้องต้นนะครับปูทางเห็นว่า
ครับ
หลายอย่างยิ่งในเมืองไทยนะฮะเดี๋ยวจะเกี่ยวกับระบบภาษีอีก
ครับ
รู้ไหมครับเปิดบริษัทต้องจ่ายภาษีอะไรบ้าง
อืม
อย่างน้อยหกหกตัว
อืม
ภาษีหนึ่งหักหน้าที่จ่าย ภาษีหักค่าบริการ ภาษีบุคคลธรรมดาภาษีนิติบุคคล
อืม เสียมูลค่าเพิ่ม
ภาษีมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ภาษีค่าบริการภาษีค่าเช่า
อืม อืม
หกเจ็ดตัวสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กันไปแล้ว
อืม
ทำงานหนึ่งร้อยบาท
ครับ
กำไรหนึ่งร้อยบาท
ครับ
โดนภาษีแน่ๆยี่สิบบาท
อืม
และค่าใช้จ่ายอีกประมาณสิบเจ็ดบาท
อืม
หนึ่งร้อยบาทของคุณคือสามสิบเจ็ดบาทของรัฐบาล
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราหรือข้าราชการอาจจะมีความเข้าใจไม่ตรงกับเราเอกชนอย่างรัฐรัฐบาลหรือราชการต้องเข้าใจตรงกัน
อืม
จริงๆแล้วเราเป็นหุ้นส่วนกัน
อืมครับหมายถึงว่าเอกชนที่ทำธุรกิจกับรัฐบาลเป็นหุ้นส่วนกัน
ครับ เป็นหุ้นส่วนตั้งแต่เริ่มวันแรกที่ทำบริษัทเลยครับเราต้องเข้าใจให้ตรงกัน
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเอกชนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนผมทำงานมีกำไรผมแบ่งรัฐบาลแน่ๆยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
แต่ผมขาดทุนผมมีแบ่งไหม
ไม่มี
ไม่มี
ครับ
ยังไงต่อฮะ
อืม
แต่เวลาติดต่อราชการกี่วันนะจดทะเบียนบริษัทกี่วัน
อืม
เดี๋ยวนี้มียื่นออนไลน์ดีขึ้นมาก
อืมครับ
พัฒนาได้ดีขึ้นมากเดี๋ยวนี้ทำออนไลน์ได้
อืม ครับ
แต่เชื่อไหมฮะออนไลน์เนี่ยก็ไม่ได้วันหนึ่งเสร็จนะครับ
ครับ
เจ็ดวัน
ครับก็ต้องรอท่านมากดอนุมัติอยู่ดี
ต้องรออนุมัติอยู่ดี
อืม
นะครับอาจจะไม่ยื่นออนไลน์ไปกับไปยื่นที่สำนักงาน
ครับ อืม
กรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ครับ
เอกสารคุณขาดนิดเดียวแผ่นเดียว
วนกลับไปใหม่
ก็วนกลับไป
อืมซึ่งสุดท้ายก็ต้องจ้างบริษัทสำนักงานกฎหมายไปทำให้
ครับ
เพราะว่าจะเข้าใจแล้วก็รู้เรื่องมากกว่า
ครับผม
อันนี้ก็เป็นต้นทุนอีก
วันแรกจดทะเบียนบริษัท
อืม
ต้องถ่ายรูปออฟฟิศถ่ายรูปป้ายถ่ายโต๊ะเก้าอี้ว่าคุณจะเปิดจริง
ครับ อืม อืม ครับ
แน่นอนจะเปิดจริงต้องมีอยู่แล้ว
อืม
แต่วันแรกผมยังไม่มีรายได้สักบาทเลย
อ่าแต่ต้นทุนมาแล้วค่าใช้จ่ายมาแล้ว
ได้ครับ
อืม
อ้าวแล้วคุณไม่มีรายได้
อืม
คุณไม่มี product คุณจะเปิดทำไม
ครับ
อ่ะการทำธุรกิจมันไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างเอง
อืม
เราสามารถจะเดินไปดูที่โรงงานว่าธุรกิจตัวนี้สามารถจะขายได้ product ตัวนี้ขายได้ได้แน่นอน
ครับ
ผมเป็นตัวแทน
อืม
โอเคผมดูแล้วคุณเคยทำงานบริษัทมาเป็นฝ่ายขาย marketing
ครับ
คุณเอา product ผมไปขายได้แน่นอน
อืม
แล้วทำไงดีอ่ะคุณจะไปจดบริษัทดิ ใช่ไหมครับเราจะได้มีเรียกว่าเอกสารหลักฐานแน่นอน
อืม
ในการทำสัญญากันผมจะได้ส่งสินค้าให้คุณได้
ครับเพราะว่าเวลาทำสัญญาเขาต้องการเขาต้องการนิติบุคคลแน่นอนมาทำสัญญา
ถูกต้อง
ทำสัญญากับบุคคลก็ไม่ค่อยเชื่อจะเอาสินค้าเราไป
ไม่ ไม่มีหลักแหล่งแน่นอนครับไม่สามารถจะส่งเอกสารได้
ไม่มีหลักแหล่งครับ อืม
ไม่สามารถจะติดต่อได้
อืม
โทรบุคคลไม่รู้เดินอยู่ไหนอยู่เชียงใหม่อยู่เชียงรายแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลอย่างน้อยก็จะมีธุรการคอยรับโทรศัพท์
อืม ครับ
อ่ามันจะไม่ถึงแม้จะมีโทรศัพท์มือถือก็ตามแต่หลักแหล่งในการส่งเอกสารมันต้องชัดเจน
อืมเพราะฉะนั้นฟังดรนันเริ่มต้นนี่มันมันง่ายเลยครับว่าสตาร์ทอัพคืออาจจะมีไอเดีย
ครับ
อาจจะมีวิธีคิดอาจจะมีเทคโนโลยี
ครับ
มีผลิตภัณฑ์มาเรียบร้อยคิดมาเยอะแต่พอเอานี่มาประกอบร่างเป็นตัวบริษัทเป็นธุรกิจจริงๆมันไม่ง่ายเลย
อืม ครับอันแรกที่ลืมคิดเงินเดือนตัวเอง ดูบริษัท
อืม
หกหมื่น
ครับ
แต่ถ้าคุณอยากจะออกมาประสบการณ์คุณต้องอย่างน้อยสามปีห้าปี
อืม
เงินเดือนสตาร์ทมันก็หมื่นห้า
อืม
เพิ่มปีละสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไปห้าปีก็ต้องด้วยความสามารถโดยตำแหน่งหน้าที่การงานขยับสี่ห้าหมื่น
ครับ อืม
แน่นอนแล้วถ้าคุณแบบมีลูกค้าระดับ manager แล้วเนี่ยเงินเดือนห้าหมื่นมีแน่นอน
ครับ อืม
เปิดบริษัทวันแรก
นี่
มีเงินเดือนตัวเองไหมครับ
ส่วนใหญ่ไม่ได้คิด
แล้วจะอะไรกินกันไป รายจ่ายเหมือนเดิม
อืม
รายรับหายไปหกหมื่น
ชีวิตยังเหมือนเดิมต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าที่พักค่าเดินทางทุกอย่างเหมือนเดิม
ครับ ครับ
พอมาทำธุรกิจเงินรายได้ไม่เข้าแต่รายจ่ายมี
ไม่มี มีแล้ว
อืม
แล้วที่สำคัญฝันหวานเลยนะครับถ้าผมออกไปเนี่ยผมคุยกับพี่อยู่เนี่ยพี่ซื้อสินค้าผมเป็นประจำเฮ้ยพี่ถ้าผมออกไปพี่ช่วยผมหน่อยนะ
ครับ อ่า
ช่วยสั่งเหมือนเดิมหรือขอสักครึ่ง
อืม อ่า
ชีวิตจริงนะครับการเปลี่ยนคู่สัญญาเนี่ย
ครับ
มันไม่ง่ายอย่างที่เราคุยกันแล้วครับ
อืมตอนที่เราเป็นพนักงานเขาเป็น
ครับ
marketing อยู่กับเขาเนี่ยเราสวมหัวโขนคนอื่น
อืม
มีข้างหลังเป็น backup ใหญ่โตบริษัทใหญ่โตเขาลูกคู่ค้าก็เชื่อถือ
ครับ
อ่าทำธุรกิจมาเราขายอะไรขายได้หมดทันทีที่เราพ้นขาออกมาปั๊บ
ใครวะ
เออแล้วเราไปเชื่อถือเขาได้ยังไง
ก็ตอนคุยกันก็ผมขายของให้คุณอยู่นี่ไง
อ่า
เราก็อ่ะคุณขายให้ยี่ห้อนี้อยู่นี่มันก็เชื่อถือได้สิ
อืม ครับ
แล้วผมออกไป ทำคล้ายๆกันเลย
คือคือดรนันกำลังจะบอกว่าจริงๆไม่ไม่ใช่แค่เชื่อในตัวคนนะ
ไม่ใช่
เชื่อองค์กรอยู่ที่อยู่ข้างหลังด้วย
ถูกต้อง
อืม
ถ้าโชคดีเขาเชื่อเนี่ย
ครับ
หนึ่งคนเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือจะรอด
อืม
แต่ถ้าเขาไม่เชื่อล่ะครับ เอาอะไรมาการันตี
แล้วแล้วต่อให้เชื่อก็ไม่ได้เชื่อทุกคน
ไม่เขาเจ้านายเขาอาจจะมี connection ที่คุณไม่รู้
ครับ
ให้คุณเป็นอยู่หน้างานแต่ก็โทรศัพท์คุยกันอ่ะเดี๋ยวให้เด็กมันไปคุยกันนะเคลียร์กันตกลงเรียบร้อย
อ่า อืม ครับ
ก็เข้าใจว่าเป็น contact ของเรา
ครับ
แต่หารู้ไหมว่าเขาเป็นญาติกัน
อืม
เขาเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนนักเรียน
อ่าก็อาจจะไปเรียนหลักสูตรด้วยกันมาก็เป็นเพื่อนร่วมกันมายกหูหากันให้ให้ฝ่าย
หลักสูตรไหน ครับ ครับ
marketing ไปจัดการดำเนินการทางธุรการนะ
ไปซะ ถูกต้อง
อืมแล้วอีกอันหนึ่งบางทีบางทีอ๋อ
คุย
marketing อาจจะเก่ง
อืม
แต่ว่าพอคุณเดินออกไปปุ๊บบริษัทเขาก็ต้องหา marketing ใหม่มาไทย
ใช่ครับ
เพิ่ง market marketing ใหม่ก็ไปใช้แบรนด์บริษัทเดิม
ใช่ครับ
เดินหน้าไปคู่ค้าซึ่งเขาทำมันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนี่ยเขาเชื่อมือกัน
ถูก อืม มันแน่อยู่แล้วจะเสี่ยงทำไม
จะไปเสี่ยงกับบริษัทใหม่ทำไม
ใช่สั่งวันนี้อีกเจ็ดวัน
อืม
แน่ใจหรือว่าจะได้สินค้า
อืม
การทำธุรกิจมันต้องสม่ำเสมอต่อเนื่องยาวนาน
ครับ
ไม่ได้ทำเป็นคัดๆไม่ได้ทำช็อตๆเราไม่ได้ขายของที่แบบเดินไปซื้อมาไม่ใช่
อืม ครับ
เราซื้อมาขายไปและ long term การอยู่รอดของบริษัทหนึ่งบริษัทนะครับ
อืม ครับ
จำง่ายๆครับรายรับคุณต้องสม่ำเสมอ
อืม
แค่ไหน เท่าที่คุณเปิดบริษัท
อืม
ขาดหายแม้แต่เดือนเดียว แกว่งนะครับ
อืม
รายจ่ายคุณเดือนเท่าไหร่คุณลองคำนวณนะฮะ
ครับ
ทำฟีดก่อน
อืม
ค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่ารถ
อืม
พนักงานกี่คน
อืมเอ๊ะแล้วอย่าลืม
ธุรกิจทุนเท่าไหร่
อย่าลืมเตือนตัวเองด้วย
ถูกต้อง
อืม
คุณเคยได้หกหมื่นคุณฝันว่า ออกมาปุ๊บจะได้สามแสนห้าแสนดูจากตัวเลขที่เคยทำในบริษัทเดิม
อืม ครับ
ชีวิตจริงมันมันมันโหดร้ายกว่าที่คุณคิดเยอะ
ผมผมย้ำท่านผู้ชมตรงนี้ที่ที่พยายามจะคุยกับดรนันเนี่ยคือเราเราไม่ได้หมายถึงว่าการทำธุรกิจมันทำไม่ได้
ใช่
สตาร์ทธุรกิจใหม่ๆให้มันให้มันเติบโตไม่ใช่ทำไม่ได้แต่เราพยายามชี้
ไม่ใช่
pain point หรือว่าจุดจุดตายจุดเสียก่อน
ครับ
ว่าออกมาจุดพวกนี้คุณต้องระวังวันหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ครับ ใช่
แล้วทำอย่างไรถึงจะทำให้มัน start up ได้
คือใช่ครับ ผมยกตัวอย่างเพื่อนผมเป็นผู้จัดการแบงค์หลายแห่ง
ครับอืม
อยู่ในแบงค์ก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย เรารู้ทุกอย่างนี่ว่า
อืม
เพราะแบงค์ support ก็ลืมนึกไป
ครับ
อยากเปิดร้านขายกาแฟง่ายๆ
อืม
โอ้ระดับผู้จัดการแบงค์
โอ้ง่ายอยู่แล้วบริหารสินเชื่อมาเป็นเป็นหมื่นหมื่นล้านลูกน้องลูกน้องเยอะ
ดูสินเชื่อมาเท่าไหร่ ใช่ครับ
ไม่ใช่เรื่องยากในการจะหาเงินบริหารจัดการเงิน
เรื่องขี้ปะติ๋วเลยพูดตรงๆ
ครับ ครับ
เวลาพนักงานแบงค์ขาดเอาที่ไหนฮะ
ก็
สำนักงานจะส่งมา
สำนักงานส่งมาใช่
ครับ ความน่าเชื่อถือ
ก็มีไงเป็นพนักงานแบงก์เป็นระดับผู้บริหารมีแน่นอน
วันที่เดินก้าวขาออกจากแบงค์ไปเปิดร้านกาแฟ
ครับเป็นนายอะไรสักคนหนึ่ง
นายอะไรล่ะครับ
อืม
ลูกน้องคนหนึ่งอะครับคุยเนี่ย
อืม ครับ
ยังไม่ใช่ง่ายๆที่จะหาหามาชงกาแฟให้คุณนะฮะหามาเสิร์ฟกาแฟให้คุณเนี่ย
อืม อืม
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
จะหาบาริสต้าสักคนหนึ่งที่มาบริมาชงกาแฟอร่อยเก่งๆบริการดีไม่ไม่ไม่หมูนะ
คิดง่ายๆทุกคนต้องการความมั่นคงในชีวิตอยากทำงานบริษัทใหญ่
ครับ อืม
อยากอยู่ที่หรูหรา
อืม
เหมือนเราทำงานที่แบงก์
ครับ
วันหนึ่ง ไหนออฟฟิศ
อืม
ร้านกาแฟนี่คือออฟฟิศของพี่เหรอครับ
ครับ
แล้วพี่เปิดสาขาไหนครับ
อืมเปิดสาขาแรกสาขาแรกอาจจะร้านเล็กๆตามความฝัน
สาขาแรก ความฝันเลยครับ
อืม อืม
แล้วไงอะครับ
และคนคนจะมาร่วมชะตากรรมด้วยจะมาฝากชีวิตด้วย
ลืมคิด ครับ
มันจะสักกี่คน
มันอาจจะมีก็ได้แต่ปัญหาข้อเดียวคือค่าจ้าง
อืม อืม
สู้ร้านใหญ่ๆได้ไหม
อืม
ความมั่นคงความมั่นใจ
ใช่ จะจะดึงเขาให้มาร่วมกับเรา
ครับ
จะดึงเขาให้อยากทำงานกับเราเราก็ต้องจ่ายค่าจ้างในระดับที่เขาพอใจและต้องเปรียบเทียบกับร้านอื่นให้ด้วยเพราะร้านใหญ่ได้ราคานี้แต่มั่นคงด้วยนะมีสาขามีอะไรมากมาย
ครับ ต้องครับ ครับ ครับ
กับคุณเปิดใหม่
ครับ
มั่นคงหรือเปล่าพรุ่งนี้จะล้มหรือเปล่าไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จูงใจเขาอันเดียวคือ
ไม่รู้
ตัวเลขก็ต้องสูงกว่าครับ
แล้วที่สำคัญนะครับร้านกาแฟเปิดสิบ
ครับ
พูดตรงๆเจ๊งก้า
เจียงเก้า ครับ
มัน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 พิสูจน์ได้ทุกๆวันนี้
อืม
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เรื่องจริง
ครับ
ใครลองดูครับ
มีจุดไหนอีกไหมครับผมจะได้สรุปตรงตรง บทบทตรงนี้ก่อนว่าจุดไหนที่เป็นจุดตายเป็นจุดที่ต้องควรระวังในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆมีอะไรเพิ่มไหม
อย่างแรกเลยนะฮะ
อืม
ต้องคิดไว้เสมอ หาลูกค้า จำนวนปริมาณที่เหมาะ
อืม
กับการทำฟีดทำฟีดคือการทำต้นทุนกำไร
ครับ
นะครับหักค่าใช้จ่ายแล้วมีเงินเหลือ
อืม
กูต้องไปถึงจุดนั้นหรือวิธีคิดตรงนั้นให้ได้ก่อน
อืม
ลูกค้าคือใคร
อืม
แล้ว สม่ำเสมอแค่ไหน
ครับ
ถ้าคุณจะขายของให้คนห้าร้อยคน คุณต้องมีลูกค้าหมื่นราย
อืม
ถ้าต่ำกว่านี้ อยู่ไม่ได้
อืมเพราะไม่ใช่ว่าห้าร้อยซื้อแล้วก็จะมาซื้ออีก
ไม่ใช่
อาจจะไม่ใช่ อาจจะมาบ้างบางส่วน
ใช่ ครับ
ก็ต้องมีส่วนเติมที่เติมเข้ามา
ครับ
คือเรียกว่าตัวของลูกค้าที่คุณจะมองต้องมองให้เห็น
ครับ
เมื่อมองเห็นแล้วก็ทอนกลับมาเป็นรายได้
ครับ
เอารายได้มามามาเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายประจำต้องประเมินประมาณสักแค่ไหนครับสักกี่ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงว่าธุรกิจมันน่าจะพอเติบโตขึ้นมา
ครับ โอ้โหถ้าจะคิดให้มันใหญ่มากมันจะคิดสลับซับซ้อนไปหน่อย
อืม
เอาร้านกาแฟ
อืม
ง่ายๆต้นทุนในการทำร้านกาแฟเนี่ยค่าเช่าเอาว่าเดือนละหมื่นห้า
ครับ อืม
ห้าร้อยบาท
ครับ
ค่าลูกน้องสองคน
อืม
ขั้นต่ำ เก้าพันบาทแค่หมื่นแปด
อืม
ตกวันละหกร้อยบาท
ครับ
วันนึงเท่าไหร่ละ ค่าเช่าห้าร้อย
ห้าร้อย
ค่าแรง
ค่าอะไรอ่าหกร้อยกับอ่าพันหนึ่ง
หกร้อย พันหนึ่ง เอากาแฟอาหารเข้าไป
ครับ
แก้วละหกสิบบาท
อันนี้ยังไม่คิดค่าไฟค่าแอร์นะ
ยังยังยังเอาเดี๋ยวจะงง
ครับ
เอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่แค่จ้างลูกน้อง
ลูกน้องกับค่าเช่าค่าเช่าวันละห้าร้อยลูกน้องวันละหกร้อยพันหนึ่ง
ครับ ครับ เอากาแฟเอากาแฟสัก
กาแฟแก้วละหกสิบบาท
หกสิบบาท
ต้นทุน สิบบาทกำไรห้าสิบบาทแล้วกัน
อืม
ขายเท่าไหร่ถึงจะได้พันหนึ่งร้อยบาท
อืม
กี่แก้วครับ
แค่เอาแค่เอามาพอจ่ายค่าแรงลูกน้องนะ
หกสิบ อ่า
ค่าไฟค่าน้ำค่าตกแต่งค่ากาแฟยังไม่ได้พูดถึงเลย
ครับ ต้นทุนคุณเนี่ยร้อยยี่สิบแก้วแล้ว
อืม
ต้องขายให้ได้
อืม
เดือนละสามพันหกร้อยแก้ว
อืม
ทุกวันต้องได้
อืม
เสาร์อาทิตย์อย่าลืมนะ
อืม
หยุดนะไม่มีใครกินกาแฟคุณนะก็
ครับ
หวังว่าจะขายที่ออฟฟิศเนี่ย
อืม
อ่าเพิ่มจากร้อยยี่สิบเท่าไหร่ละร้อยห้าสิบ
อ่า
มีคนซื้อกาแฟคุณถึงวันละร้อยห้าสิบแก้วไหม
อืม
ถ้ามีทุกวัน
ครับ
คุณเปิดได้
อืม
อ่า
อืม
เบื้องต้นเลย
ครับ
คิดง่ายๆอย่าคิดอะไรตลอดซ้อน
อืม
ถ้าคุณคิดว่าได้แน่นอนร้อยห้าสิบแก้วร้อยห้าสิบแก้วขั้นต่ำ
อืม
ไม่มีทางต่ำกว่านี้
อืม
สองร้อยอัพแน่นอนอันนี้เปิดได้เลย
ครับ อืม
เอาง่ายๆก่อน
ครับ
อย่างอื่นยังไม่ต้องคิดมากเอาร้านกาแฟเนี่ยที่เราคุยกันทำไมถึงเจ๊ง
ครับ
เก้าอี้ตัวนึงกูซื้อมาให้เขานั่งสบายๆ
อืม อืม
กี่พันแล้วครับ
โอ้หลายตังค์
ดูสวยๆมีห้าพันบาท
อืม
นั่งแบบนุ่มๆสบายๆ
อืม
ซื้ออย่างน้อยแล้วเลยก็ต้องมีสัก
สิบตัว
อ่ะสิบตัวก็ได้
อ่ะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
กี่แก้วก็ห้าหมื่นจะได้กำไรกำไรนะฮะเอามาซื้อไม่ใช่เอาต้นทุนเข้าไป
อืม
ถึงห้าหมื่นบาทก็เป็นต้นทุนพอดี
คือต้นทุนคือจ่ายไปก่อนแต่ว่าต้องคิดว่ากำไรที่กลับมามันจะมามันจะมาทอนคืนได้สัก
ห้าหมื่น กี่ปี
กี่ปีอืม
ห้าหมื่นบาทกี่แก้วครับ
อืม
กี่เดือนครับ
โอ้ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องพูดถึงเลยเวลาเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ดร.นันท์สรุปให้ผมหน่อยว่าจุดที่เป็น
ครับลองดู ครับ
point จุดที่ควรจะระวังในการทำธุรกิจใหม่ๆจะสตาร์ทธุรกิจใหม่ๆให้มันให้มัน up หรือให้มันเจริญเติบโตได้เนี่ย อะไรยังไงบ้าง
โอ้
ต้องระวังไง
ข้อแรกนะครับ ลูกค้า หรือหรือสิ่งที่ได้มาซึ่งเงินในการบริหารจัดการเอามาจากไหน
อืม
นี่ขั้นต้นเลยนะครับ อย่างกาแฟเนี่ยถ้าคุณบอกบริเวณนี้มีคน อยู่เนี่ยโอ้ยหลายหมื่นออฟฟิศนี่มีต้อง รอบๆเนี่ยมีประมาณสี่ห้าหมื่นคน
อืม
คุณต้องการคน สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มากินกาแฟคุณมาดื่มกาแฟคุณทุกทุกวัน อย่างน้อยวันละหนึ่งแก้ว
อืม
ห้าหมื่นคนก็ห้าเปอร์เซ็นต์ หารเข้าไป
ครับ
ต่อเดือน
อืม
วันหนึ่งต้องได้สองร้อยแก้วอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าคุณคิดว่าทำได้ ทำได้เลย
อืม ครับ
เอาเบื้องต้นก่อนอย่าคิดเยอะเดี๋ยวมันมีอีกหลายอย่างปัญหามีเป็นร้อย
ครับ อืม
เป็นร้อยร้อยปัญหาฟังแล้วเนี่ยฮะแทบจะไม่อยากออกมาทำอะไรเลย
ครับ คือ
ฟังแล้วเนี่ยอยู่ที่บริษัทดีกว่า
ครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะคุยกันตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับว่าทำอย่างไรให้ให้การทำธุรกิจมันทำได้จริงแล้วก็จุดที่เราให้ท่านผู้ชมได้เห็นในภาพแรกเลยในในใน อี พี แรก episode แรกเลยคือว่าจุดที่เป็นจุดตายจุดที่เป็นจุดเจ๊งของธุรกิจต่างๆมันอยู่ในเงื่อนไขแบบนี้นะครับ ตรงนี้มองให้เห็นภาพของการทำแล้วเจ๊งครับเดี๋ยวใน episode หน้าเรากลับมาแล้วถ้าจะเดินจริงๆจะเดินยังไงเราต้องเริ่มตรงไหนภาษีอย่างที่ดร.นันท์บอกไว้เอามันจะเจออะไรบ้างแก้อย่างไรบ้างเจอกัน episode หน้าครับ